เย้ยเข้ามาสิเว้ยนี่แน่เฮ้ยเขาไม่นี่แน่เฮ้ยเข้ามาดิเว้ยเข้ามาเว้ยเฮ้ยวิชารับหนึ่งดาบฟันฟาดกระชากกระแทอี เฮ้ยโอ้ยเจ็บอ่ะเฮ้ยบังอาจมากนะเอิญนะ โอ้จะตายนะ มึงนายไม่ดาบเพชรได้ไงเนี่ยโอ้โหก็มีของดีครับน้องๆโถ่เอ้ยฉันทำไงดีเอาละฉันต้องกินน้ำยาพิเศษนี่เฮ้ยโกงเนี่ยว่าไม่โกงเรียกพลังกล้ามเนื้อไงล่ะอย่าเฮ้ยฉันฝึกมาตั้งหลายปีเพื่อสิ่งนี้เพื่อการพวกแกเฮ้ยโอ้ยเจ็บแล้วไว้เพื่อนฉันก็เจ็บเหมือนกันแหละแต่อะไรฉันต้องห้ามพลาดในขาทางนี้ฮึบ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 โอ้ยโอเคฮึบเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามิกกี้มิกกี้โอ้โหที่หนึ่งโอ้ว้า ไหนสุดฉันก็ใช้พวกนายให้หมด <laughs> เฮ้ยโกงเนี่ยว่ะไอ้ดาบคาตาของนายมันกระจอกมันนะเฮ้ยทำไป <laughs> มีเพชรทำมันไปพูดนะเฮ้ยเฮ้ยกระจอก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 นะเพื่อนนะเฮ้ยกระจอกอะไรเฮ้ยเฮ้ยขอโทษพี่โทษพี่เฮ้ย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 มาที่ตัวดีเออไม่โอ้ยชิบหายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยโอเคขอข้าวหน่อยโอ้ยมานี่นะไปไหนแล้วเว้ยไปแล้วกลับบ้านแล้วบ้านจ๋าผมมาแล้วโอ้ยโอ้ยกลับมาแล้วเว้ยไม่กลับกลับไปก็โง่ดิเฮ้ยโอ้ย วิ่งกันจังเลยวะ โอเควิ่งแล้วก็ดีโอ้ยยังตามไม่เลยอีกโถ่เฮ้ยโอ้ยบ้านจ๋าโอ้ยกินไม่ได้เลยหิวโอเคต้องทำไงเฮ้ยฝากไปก่อนนะ เอาละในสุดฉันก็ฝึกวิชารับหนึ่งดาบเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่เลิกนะ <laughs> ไม่เลิกไม่เลิกเลยเลิกหน่อยไม่เลิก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 ได้นะมันเดี๋ยวส่งกลับบ้านเก่าเลยสักครู่นะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแป๊บนึงเฮ้ย ฮึบโอเคกินข้าวก่อนฮึบกินข้าวก่อน ฮึบโอเค มา ขอกินข้าวก่อน ทำไม เฮ้ยมันเนี่ยมันนี่โอ้กลับไปก็โง่แหละฮึบโอเคเอาล่ะฉัน เอ้ยนิดนึงโอเคมาแล้วมาเฮ้ยส่งกลับบ้านเก่าเลยเฮ้ยจะนี่โอ้ย เฮ้ยจะเฮ้ยอย่าเฮ้ย เป็นไงสมหน้านี่ยอเลย เฮ้ย วันนี้ก็อร่อยว่ะเลยเนี่ยการฝึกฝนบน ที่ภูเขาซากุระนี่ช่างดีเหลือเกินอย่าเฮ้ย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 วู้ฮู้แต่ยานี่เจ๋งดีเนี่ยโอ้โหใช้มาโอ้โหก็ดีฮึบปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหเหลือแค่6 นาทีแต่ก็โอเคอยู่ฮึบโอ้โห damage 10 กว่าโคตรเจ๋งเอาล่ะทีนี้ฉันพร้อมที่จะผจญภัยโลกกว้างเนี่ยด้วยดาบคาตานะแท่งนี้แท่งเดียวเอาล่ะพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางเนี่ยเอาล่ะกระท่อมที่ฉันอุตส่าห์สร้างมาตั้งหลายเดือนฝึกฝนแล้วเนี่ยเอาล่ะทีนี้เวลาผจญภัยสิเนี่ยพ่อหนุ่มเอ้ย ใครอ่ะพ่อหนุ่มนั่นใครอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ skin เฮ้ยแล้วทำไมหน้าไม่หล่อเป็นหนึ่งหน้าไม่หล่อโอเคกลับมาหล่อเอ้ยเมื่อแต่เมื่อกี้เนี่ยพ่อหนุ่มเอ้ยพ่อหนุ่มมานี่มานี่มาเฮ้ย ใครลากผมผมไม่ลากผมทำได้อย่างใช่ไหม
ไม่มีนะพ่อหนุ่มนะนี่
เฮ้ยเฮ้ยลุงเป็นใครอ่ะ
ลุงก็คือวิญญาณของนักรบซามูไรนะหลานเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะนั่งรถซามูไรเดี๋ยวแล้วผมอยู่นี่มานานไหมผมไม่ได้ยินอ่ะ
เมื่อเจ้าได้บรรลุแก่นแท้ของซามูไรแล้วตัวข้าได้ปรากฏขึ้นมาให้เจ้าสานต่อ
สานต่ออะไรอ่ะ ที่บอกนะว่าจะให้ผมไปทำธุรกิจเสี่ยงตายมาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพนม
อะไรอ่ะ
ถ้าพนมทำสำเร็จเดี๋ยวลุงจะไม่ใช่แต่ฉันจะให้ของกับนายนะ
ของอะไรอย่าบอกนะว่าเป็น ของสุเทพเหรอ
ใช่แล้วพนมนะ
เฮ้ยจริงเหรอไหนอ่ะ
นี่คือลูกศพของฉันนะ
เฮ้ยผมขุดได้เหรอ
โคตรได้เดี๋ยวพนมขุดเลยคนเลย
โอเคได้เลย มันคืออะไรหน่อยสิฮึบ ว้าวอะไรเนี่ย
นี่คือดาบคาตานะที่สืบทอดมา
เอ้ยคาตานะก็เจ๋งเลยไหนใส่ดิว้าวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อะไรพนมเนอะ
มันคือคาตานะมามันคือคาตานะไม้ไม่เหรอ
อ๋อโอ้ใช่โอ้ยลืมไปเลยพลังมันหมดไปนะ
โอ้ผมทิ้งแล้วนะทิ้งแม่งแล้วมันซะอื้อ
โอ้ยอย่าพนมทิ้งนะมันของดีนะ
เหรอ หน้าตาอย่างนี้เนี่ยมันก็ดาบไม้เลยเนี่ย
มันก็แค่ขั้นแรกของดาบพลังคาตานะนี่ถ้าเจ้าสามารถที่จะกำจัดพวก monster แล้วเอาของมาให้ฉันได้ฉันจะอัปเกรดให้กลายเป็นดาบซากุระที่แท้จริงนะ
อ๋อ ดาบซากุระที่จริงเหรอเฮ้ยซากุระที่จริงมันเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเธอไปล่าบอสมาแต่ฉันจะให้ของโอเคไหม
เอ้ยก็เจ๋งนี่แต่ว่า ผมจะไหวเนี่ย
ไว้นะพนมนะลองใช้กระบวนท่าสิ
กระบวนท่าเหรอฮึบฟันฮึบฟันฟันฮึบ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 
เอาเราต้องเร็วต้องเร็วกว่านี้นะ
เร็วกว่านี้เหรอฮึบเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอ้ย ว้าว โคตรสุดโคตรเท่
อ๋อมันก็เท่นะลองตีแล้วก็คลิกซ้ายเดี๋ยว
คลิกซ้ายเหรอ ฮึบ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  ต้องนี่ว้าวเฮ้ยเนี่ยเหรอขนาดนั้นแท้จริงน่ะ
ใช่แล้วพ่อหนุ่ม
โอเค ฮึบ เอ้ย ฮึบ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  เอ้ยโอ้ยโคตรเจ๋งโคตรเท่ ฮึบ โอ้โหโอ้โหอย่างเท่อะเอ้ยสุดยอดเลย เฮ้ยฮึบฮึบ
พอหนุ่มสามารถบังคับได้นะ
เอาบังคับเหรอฮึบนี่ไงเฮ้ยมาปึ๊บฟันเข้าไปฮึบนี่โห ฮึบอู้ โห เฮ้ยเห็นนะถ้าฟันลอยฟ้าอย่างนี้ แล้วก็โอ้ โหสุดยอด
เอานะพ่อหนุ่มเสร็จสิ้นแล้วไปล่าบอส
โอเคได้ครับผมเย้ก็เท่แต่ว่ามันจะเป็นดาบคาตานะจริงๆไหมอะ
จริงแน่นอนพ่อหนุ่ม
โอเคงั้นผมก็พร้อม อะไรไม่รู้จะสู้ยังไงแต่ โดยวิธีของดาบคาตานะนี่ฉันคิดว่าฉันน่าจะเฮ้ยเจอโอ้ยโอ้ยพุ่งไปด้วยว้าวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไร เสียงแมงสมุงมาเหรอ ฉันไม่กลัวบอกให้นะเดี๋ยววะ โอ้แมงมุมเหวยเข้ามาสิ เข้ามาเลยบอกเลยไม่กลัว แต่กลัวไปเยอะเฮ้ยเสียงอะไรวะฮึบเฮ้ยเฮ้ยเอื้อเฮ้อเฮ้อเอื้อเอื้อนี่เนี่ยโอ้ นี่มันบานในกระดาษเลยโคตรเจ๋งอันนี้ โอ้หลังจากนั้นคิดว่าหมู่บ้านนั้นต้องมี เสียงอะไรวะเนี่ย มันมีเสียงห่อๆอะไรคนนะ มีใครมาขายของนี่เหรอ คือคิดว่ามีดาบคาตานะสองเล่มมันน่าจะโอเคเนี่ยเอาละจุดข้างหน้าประมาณคือ หมู่บ้านข้างหน้าผมต้องมีอะไรแน่ๆเลยแต่ ถึงจะเป็นนักคาตานะแต่ว่าก็กลัวตกตายเหมือนกันนะโอ้ยถึงแล้วอุ้ยอะไรใหญ่เข้าบ้านนะเฮ้ยแสดงว่าต้องเป็น monster สูงๆแล้วโอเคฉันพร้อมละสำหรับการต่อสู้เนี่ยฮึบ โอเค มาเลยเว้ยฮึบฟันดาบฮึบอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยหลบเนี่ยหลบได้หลบได้เป็นไงโอ้ย เอาหลบได้เป็นไงเว้ย ฟันดาบวิชาดาบธนาโลปุ๊บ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 เฮ้ยนี่แน่หลบได้ อะไรวิชาฮึบฟันทวดพันพิตาพิตาเป็นไงพิตาฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายจะหลบได้หลบได้ฮะวิชาฟันพิตาฮึบฮึบเฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยไม่โดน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 นี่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 อย่าเฮ้ย โอ้ ต่อไปเนี่ยอะไรเนี่ยคือวิญญาณสีเขียวโอ้เหม็นเท่เลยโอ้แต่ว่าทุกคนไม่เป็นไรทุกคนผมไปช่วยแล้วทุกคน
ช่วยว่าบอแล้วบ้านไม่รู้แล้ว
ผมขอโทษครับ แต่มันก็คงไม่มีอะไรอยู่เนาะ
แล้วมันจะพูดทำไมเนี่ยยัยแม่เอ้ย
เฮ้ยน้องกเลมนี่กเลมช่วยอยู่นี่แต่มันเกี่ยวกับผมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยวิชาคละนี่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  โอ้บ้าบ้านะมันยังสู้กันได้เหรอ โอ้ยจะบอกโอ้ยจะ ไหนเอ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยนี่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 ขนาดนี่ขโมยดาบนี่ขโมยดาบนี่โอ้ยนี่แน่สู้อ่ะสู้เฮ้ยขโมยดาบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บขนมปังจ๋าช่วยด้วย โอ้ย โอ้ โอ้ยโนเหมือนโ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 นเหมือนเฮ้ยโอ้ยโอ้โถย ยาย เฮ้ย ยายนี่แน่ฮึบฮึบเฮ้ยฮึบนี่แน่เจะฟันดาบ วิชาลำดาบเอ้ยวิชาฟันดาบพี่ตาเอ้ยโอ้ยโถ่เอ้ยตายไปเลยไอ้บ้าเอ้ยฟันดาบพี่ตาเอ้ยโอ้ ย จบสิ้นสักที โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้นี่มีของเนี่ยฮะสามารถเพื่อจะ ทำ damage โอ้ยแดดด้วยเหรอโอ้ยเจ๋งใช้เลย นี่ก็ไม่รู้อะไรโอ้โห เอาละ โอเคทุกคนไม่ต้องเป็นไรผมไม่ต้องผมนะผมช่วยนะ
ออกไปไม่ฉันไม่อยากแกช่วยแล้ว
โถ่ แย่งเลย คนอุตส่าห์ช่วยต้องช่วยแบบจะให้อะไรเพิ่มเสียใจอ่ะ แต่พออย่างน้อยฉันก็รู้สึกเข้าใจคนถ้ำมากขึ้นเหมือนกันนะมีเข็มขัดเลย ลองดูดิฮึบ1 2 3 4ฮึบ ฮึบปุ๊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 บ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บคลิกเมาส์รัวๆเสียงนั่นจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ1 2 3 4 5ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ1 2 1 2 3 4 5ฮึบปุ๊บปุ๊บโอ้โหรู้สึกฟันดาบเป็นหลายจังหวะขึ้น ฮึบปุ๊บ เอาล่ะฉันไม่รู้น่าอะไรนะว้าว มันต้องมีนั่นเลยลองดูดิปึ๊บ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  ปึ๊บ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  คืออะไรเนี่ยฮะ มันคือโอ้พวกชาวบ้านของอะว้าว ไม่มีอะไรเงี้ยเหรออ๋อแย่งเลยฮะแต่ไม่เป็นไรขนาดนั้นนี่จะฟันสิ่งที่มันชั่วร้ายนั่นเหรอเฮ้ยฟันอะไรไม่ถึงไม่เข้าเลย ฮ่าแต่ก็ดีดิว่าไว้ปราบปรามผู้ชั่วร้ายเฉพาะนะ เอาล่ะก่อนจะปลูกบ้านนี่ต้องกินหาอะไรกินก่อนอย่างเช่นพวกตรงสเต็กอย่างเงี้ยให้ตายสิเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ นั่น เดี๋ยวนะมันมีตัวอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยว เอ้ยโอ้ยโอ้ยอันเรียกว่าหน้าเอ้ยเฮ้ยแสงสว่างเอ้ยฉันก็ต้องนี่ได้ดาบสักล้านนั่นละอย่าเฮ้ยวิชาดาบของฉันยัย ฮึบ ฮึบ ล็อกออนเนี่ยวิชาลำดาบเอ้ย จะลอยขึ้นสูงไปไหนเฮ้ยลงมานี่ดิฉันเป็นคณะแมนนะเว้ยโอ้ยชิตอ้าวเฮ้ย โอ้ยโอ้ยแน่จริงลงมาดิวะ สู้อย่างโอ้ยสู้ยังไงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว สู้ไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไงเนี่ยสู้ไงดีเฮ้ยสู้ไม่ได้เว้ยอย่าได้จริงลงมาดิวะ เฮ้ยลงมาดิเว้ย เฮ้ยลง ลงมาลงมาโอ้ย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 กระดูกหักโอ้ยกระดูกหักโอ้ยบ้าเอ้ยไปทางแสง ลงมานะเว้ยบ้าเอ้ย ไม่ลงมาวะโอ้ยโอ้ย โอ้ย บ้าจริงไอ้จะบ้าเนี่ยไงดี ฉันล็อกไงเอาละไก่น้อย ไก่น้อยฉันพาฉันสูงดีโอเคไหมกระจากกระจาก แกแล้ววะเฮ้ยเกี่ยวอยู่ไหนเจ้าไก่ช่วยหน่อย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 ขอมาเจ้าไก่นะไม่เป็นปัญหาโอเค ฉันอยากจะกับแกแล้วเนี่ยเราจะลอยสูงกว่านี้ฉันต้องจัดการมันยังไงกว่านี้แล้วเฮ้ย ไม่โดนไม่โดนอ่ะเฮ้ย บ้าจริงโอ้โหโอ้ย สูงไปไหนเนี่ยสู้ก็สู้ยาก เฮ้ยลง โอ้โหชิบโอ้ย สู้ไงหือโอ้ยบ้าจริง โอ้ยลงไม่ได้ด้วยโอ้ย ช่วยด้วยโอ้ยบ้าจริงฉันไม่อยากจะมาสู้ฉันเป็นนักดาบนะเว้ยบ้าจริง20วิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันต้องจัดการแกภายในครั้งนี้ได้สินะโถ่เอ้ย เอาละโอ้ยถอยอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงก่อนอาหารจะหมดโอ้ย ฉันคงไม่ตกตายใช่ไหม ฮึบ ฮึบโอเค อาจจะว่าไหม มาฮึบ เอาละวิชารับหนึ่งดาบ เฮ้ยโอเคฉันไม่ตายด้วยโอเคฉันไม่ตายแต่ฉัน ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโถ่ มันสู้ยากจังเลยวะเฮ้ยเฮ้ยโถ่โอ้โห ตีไม่เข้าลังไฟไม่เข้าเฮ้ยถ้ามีปืนแล้วก็ บาจะไม่มีปืนเลยสู้ไงเนี่ยโอ้ยฉันต้องทำไงดี โอ้ยเอาละฉันเริ่มไง โอ้ยโอ้ยเอาละโถ่ ขอโทษนะขนาดนั้นพ่อต้องหักเจ้าไปสองแท่นเฮ้ยเอ้ยหักไปสองท่อนแล้วทีนี้แกเสร็จฉันแน่เอาละมีดสั้นเอ้ยอย่าตายซะอีกไว้ได้นี่แน่เอ้ย เฮ้ย โอ้ย ก็ไม่อยากเชื่อว่าฉันแพ้ทางนี้แต่น้อยก็ไอ้ดาบนี่ช่วยได้อยู่ เฮ้ยเอาไปดาบสุดท้ายกัน อะไรนี้ขอไปอัปเกรดดาบคาตานะกันดีกว่า ลุงผมคิดว่าไอ้ขนนกนี่จะช่วยได้นางฟ้าเนี่ยมาลุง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 
โอ้ว่าไงเลยโอ้ยผมได้มานั่น
ได้มาแล้วผมขอพลังที่จริงของคาตานะได้ไหมอ่ะ
ได้เลยพนม เอาละพนมใส่เข้าไป
โอเคผมมีขนนางฟ้ามี อะไรวิญญาณ
โอ้วิญญาณของชอบเลย
โอเควิญญาณชอบเดี๋ยวนะ
อ๋อไม่มีอะไรนะ
โอเคงั้นเราไงต่อ
เอาล่ะพนม ครั้งนี้ฉันจะหมดพลังให้เธอหมดแต่ฉันจะต้องไปเกิดใหม่
ฮะเกิดใหม่เดี๋ยวนะ เอาจริงเหรอลุง
จริงเอาล่ะงั้นลุงขอฝากดาบคาตานะไว้นะเอาละขอบคุณนะพนม
จะไปจริงลุง
ไปจริงดิฉันเฝ้ากลางกระทงเธอมาตั้งนานแล้วถึงว่าเธอได้ไปโลดเล่นทางกลางโลกของที่แท้จริงของโลกนี้นะ เอาล่ะฝากดาบฉันไว้กับเธอด้วยกันนะ
โอเคได้ครับผมขอบคุณลุงผมจะไม่ให้ดาบคาตานะของลุงต้องเสียหาย
ได้นะพนมรับนี่ไป
คุณลุงโถ่เฮ้ยโอเคก็ได้เฮ้ยนี่เหรอดาบที่เขาว่ากันเฮ้ย ไหนสิฮึบว้าว นี่มันหน่อยสิ โหคนที่ไหนเนี่ย นี่มันหนึ่งเดียวกับซากุระเหรอยัยแค่ ลองฟันดิฮึบโอ้ โห โอ้โหรู้สึกความเร็วโอ้ย ถ้าเป็นเจ้านี่แล้วก็ฉันต้องสามารถจัดการทุกตัวแน่ๆเลยโอเค ถ้าไม่ใช่ตัวผู้บินได้นะเอาล่ะฉันคิดว่าฉันคงต้องไปจัดการด้วยสิ่งนั้นสิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ เป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ฉันล่ำลือมาตั้ง10 ปีก่อน ถ้าฉันสามารถชนะด้วยจากความได้ ทุกอย่างก็คงจะ <laughs> โถ่ฮึบฮึบจิบหาอะไรเอ้ยกับตายโอ้ยโอเค นี่เลยเสียสูงไม่ได้นะทีนี้มันมีดาบคาตาช่วยอยู่ฮึบ อ๋อลอยอากาศได้โอ้ นี่คือสิ่งที่ดีที่เนี่ยโอ้กับการนำดาบนี่ฮึบ เอาล่ะฉันพร้อมแล้วนะสนีฟเฟอร์ ฉันไม่โกแกละอันนี้เรามาตัดสินดีกว่าฉันพร้อมสู้มานานแล้วสนีฟเฟอร์เฮ้ยเฮ้ยแกมีวิชาลับได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบมาดิฮะวิชาลับเลยขนาดเฮ้ยฮ่าไม่กลัวฉันไม่กลัวเว้ยฉันลอยอากาศได้เฮ้ยวิชาอึบ เฮ้ยลำโลเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบวิชาฮึบ ชาร์จดาบลงดาบปุ๊บปล่อยขึ้นดาบปื้อเฮ้ยวันนี้ไว้นี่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 เฮ้ยนี่นี่วิชาลำดาบปุ๊บวิชากระบวนท่าฟันละหำใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะนี่แกไม่เอาจริงเหรอ เฮ้ย ซีเฟอร์ โอ้ย โอ้แกตัวทองขึ้นแกไม่ใช่ซุปเปอร์สยาเลยเว้ยเฮ้ยวิชาดาบปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยบาดจริงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยจะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยเฮ้ยวิชาฟันดาบไม่มันใหญ่ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยวิชาพุ่งกับดาบโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย มันปล่อยบอลเกงกีด้วยอ่ะเดี๋ยวแกเป็นตัวแล้วเนี่ยเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย